ไป ทุกคนอยู่ไหน เร็ว พอ
เอ้า
เอ้า
อยู่นี่
แล้วไปยืนทำอะไรตรงนั้น
เดินมาไปอยู่ตรงนี้ไง
ทำไมไม่เรียก
ดูดู รู้ว่ามันยังไม่หาว่ายังมา นี่อีก
อะไรอะไรพี่หาตรงไหน
เปล่าเปล่าเปล่า หาต้องหาลายพี่
<coughs> สวัสดีค่ะทุกคน
พี่พูดเลย คน
พบกับ channel
ออกเช้า
ออกัสทาสแมว channel นะคะ
เนี่ย
<coughs> วันนี้เราจะมารีวิวแมวบ้านเรานะ ก็คือว่ากลัวทุกคนไม่รู้จักแมวบ้านเราทั้งหมด เจ็ดตัวนะคะทุกคน
แต่ไม่ใช่
ก็เดี๋ยวเราไปตามหาน้องแมวกันก่อน ไป ตามหาน้องแมวกันเลย ทุกคนนี่ก็จะเป็นน้องลายนะคะ เป็นแมวที่มีอายุเยอะที่สุดในบ้านเรานะคะ น้องน่าจะอายุประมาณ สองถึงสาม ขวบได้แล้วแหละ น้องอืมเป็นแมวตัวเมียนะคะ
น้องแก่แล้ว
<laughs> น้องยังไม่ถึงขั้นแก่หรอก นั่นแหละแล้วน้องเอ่อมีลูกทั้งหมดแล้วอืมสี่คอกนะคะ ก็เดี๋ยวลูกๆน้องนี่แหละค่ะ ที่เป็นภาระของบ้านเรา หาเรื่องกัดกับเราได้ทุกวันเลยจริงๆ แล้วน้องก็มีนิสัยที่แบบว่าไม่ค่อยคุกคีกับคนนะคะ เนี่ยเห็นไหมน้องยังไม่ค่อยอยู่นิ่งเลย น้องไม่ค่อยแคร์คน ไม่ชอบให้ใครจับ ไม่ชอบให้ใครอุ้มนะ รู้สึกเหมือนจะเป็นขี้หงุดหงิด มันขู่เราแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปหาน้องปุยปุยตัวที่สองกันเลยดีกว่า ไปค่ะ ทุกคนคะ เกิดปัญหาขึ้นค่ะ เราหาน้องปุยปุยไม่เจอ น้องปุยปุยเป็นแมวตัวผู้นะคะ อายุประมาณขวบกว่าๆเกือบสองขวบแล้วค่ะ สงสัยน้องจะเอาไปหาสาวนะ เพราะน้องชอบหนีเที่ยว ฉะนั้นเราเอาน้องตัวที่สามไปก่อนนั่นก็คือน้องคนนี้ ชื่อว่าน้องรวยรวยหรือเราเรียกว่าน้องคนสวยนั่นเองเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้สวยหรอก <laughs> น้องไม่พอใจ <coughs> น้อง <coughs> น้องรวยรวยมีอายุประมาณ เกือบหนึ่งขวบแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณเก้าหรือสิบเดือนแล้วนี่แหละ น้องมีนิสัยขี้หงุดหงิดขี้งอน ขี้ประจบขี้อ้อนนะคะ ก็จะมีบางครั้งที่ไม่ค่อยชอบให้คนอุ้มเนาะ จะเป็นแมวที่ขี้ฉามากเลยเนี่ยเห็นไหม ไม่อยู่นิ่งเหมือนกัน ขี้ฉาด้วย อืม ถ้าเกิดใครที่ติดตามช่องเรามาตั้งแต่แรกๆนะคะ ก็จะเห็นน้องตัวนี้บ่อยมาก ดาวเด่นประจำช่องเรานะคะทุกคน ต่อไปเป็นตัวที่สามไม่สิ ตัวที่สี่ ซึ่งตัวที่สี่นี้ไม่ใช่แมวบ้านเรานะคะ เป็นแมวที่ ไปเจอมาจากบ้านเพื่อนแม่ค่ะ แล้วทีนี้ก็คือชอบสีน้องนะคะ ก็เลยเอามาเลี้ยง แล้วเขาก็ให้ด้วยนะเจ้าของไม่ได้ห่วงด้วย เดี๋ยวเราไปเอาน้องแป๊บนึงรอแป๊บนึง ก็คือน้องกาแฟนั่นเองนะคะทุกคน นี่นะตัวที่สี่ไม่ใช่แมวบ้านเรานะคะ น้องกาแฟน้องกาแฟ มีนิสัยขี้ประจบขี้อ้อนขี้ฉาด้วยเหมือนกัน แมวบ้านนี้ขี้ฉาทุกตัว ดูทุกคนดูมันทำดู เกรงใจแม่มันก็ได้นะลูกแฟ เกรงใจแม่มันก็ได้นะลูกแฟ นี่ค่ะทุกคนแม่ลายของเรา นี่ น้องสามตัว ตัวขนาดนี้แล้วยังกินนมกันอีก ยังกินนมกันอีกเหรอ อันนี้น้องกะทิ โมหิวแล้วน้องกะทิโมหิวแล้ว อันนี้อันนี้ตัวที่สองที่ของไข่มุก อันนี้น้องถังเงิน ถังก็โมหิวเหมือนกัน ไปน้องจะไปกินนม อ่าไม่ปล่อยละอันนี้น้องไข่มุก ตัวจี๊ดประจำบ้าน ตัวจี๊ด น้องเจ้าอะไร น้องจะกินนม มาแล้วแมวที่ประจบของเรา เดินตัดหน้าไปมันมีเยอะใหญ่ คือ เนี่ยกินนม กินนมให้กินแล้วนะเนี่ยคนละถ้วยเนี่ย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมคะคลิปรีวิวแมวนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องออกัสทาสแมวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายฝากช่องนี้ด้วยนะทุกคน